แวมไพร์กินไม่ได้แวมไพร์กินแล้วอ้วก
เคี้ยวเคี้ยวถ้าว่ามัน เคี้ยวไม่ออกก็
แวมไพร์กินอะไรลูก
เลือด เลือดไก่ เลือดไก่
เลือดหรือเปล่า
เลือดไก่
อะไร
ฮะหัวเห็ด
หัวเห็ด หัวเห็ดก็มี
ไหน
เห็ดมีหัว
โอ้เห็ดรู้ลูกหัว
เลือดไก่ไก่เลือด เฮ้ยฉันพูด
รดน้ำมันร้อน มะนาวเอาน้ำมะนาวหน่อยหยิบน้ำมะนาว รีบไปบ้านไปหากินยา
น้ำมะนาวจืดอ่ะ แม่ไอ้ดาวินบอกหนูนะ คือเซนนะแล้วก็แบบเชิญนะนะ ดาวินมันเชื่อ
เคี้ยวพริก